ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นักข่าวเจอกับตัวชายแต่งกายคล้ายทหารขับรถหาเรื่องก่อนจอดลงมาด่าทำร้าย ล่าสุดมีทหารยศพันเอกติดต่อขอเจรจา ภาพจากกล้องหน้ารถและท้ายรถของนายพงศกรรอดภัยผู้สื่อข่าวพิเศษประจำจังหวัดสมุทรปราการ จับภาพขณะขับขี่รถยนต์ส่วนตัวมาตามถนนเพชรเกษมขาเข้าช่วงหลักกิโลเมตรประมาณหลักกิโลเมตรที่ 157 หรือแยกขวาเข้าเมืองเพชรบุรีโดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 0:30 น.ของวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 65 โดยภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นว่านายพงศกรขับมาตามถนนในเลนกลางซึ่งเลนซ้ายมีรถบรรทุกส่วนเลนขวาว่าง จังหวะนั้นภาพจากกล้องหลังรถของนายพงศกรจับภาพได้ขณะที่ขับมาในเลนกลาง ปรากฏว่ารถกระบะคู่กรณีได้ขับจี้ท้ายรถแล้วเปิดไฟสูงไล่ทั้งที่ในเลนขวาว่างแต่ไม่ยอมแซง ระหว่างที่ถูกเปิดไฟสูงไล่นายพงศกรก็ขับตามเลนปกติจนเข้าเลนซ้ายเพื่อให้รถคู่กรณีขับออกขวาไป แต่คู่กรณีกลับแซงขวาแล้วเข้าซ้ายในเลนของนายพงศกรแล้วเบรกใส่หลายครั้ง จึงออกขวาเพื่อแซงคู่กรณีเพราะไม่อยากเกิดปัญหา แต่คู่กรณีกลับไม่ยอมจบและขับจี้ท้ายอย่างกระชั้นเปิดไฟสูงกระพริบใส่หลายครั้งเพื่อให้จอด นายพงศกรจึงตัดสินใจจอดชอบขอบทางในเลนขวาสุดเพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่กลับถูกคู่กรณีเปิดกระจกและตะโกนด่าจากนั้นเรียกให้เข้าซ้ายเพื่อหยุดพูดคุยพอรถจอดซ้ายต่อท้ายรถคู่กรณีได้ชายคนขับแต่งกายคล้ายทหาร ได้เดินลงมาจากรถและต่อว่าพร้อมกับหาเรื่องกับนายพงศกรจนเจ้าตัวออกจากรถไปเจรจากับคู่กรณี ซึ่งมีกล้องที่รถจับภาพได้ทั้งหมดแต่คู่กรณีกลับไม่ยอมและพยายามหาเรื่องง้างมือจะทำร้ายร่างกายนายพงศกรจนมีการสอบถามว่าเป็นทหารสังกัด ใดและฝ่ายคุณพงศกรจึงแสดงตัวว่าเป็นนักข่าวจากนั้นจึงนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานจังหวะนั้นคู่กรณีจึงเข้าล็อกที่ข้อมือจนมีนักข่าวที่นั่งรถมาด้วยกันเข้าห้ามปราม จนชายคนดังกล่าวขึ้นรถขับออกไปหลังเกิดเหตุนายพงศกร ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีเพื่อขอให้ติดตามชายคนดังกล่าวมาดำเนินคดีโดยหลังเกิดเหตุนายพงศกรได้นำคลิปดังกล่าวลงเผยแพร่ในเฟซบุ๊กส่วนตัวต้นปราการคนข่าว พร้อมกับเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวโดยเจ้าตัวระบุว่าขับรถกำลังจะกลับบ้านพักที่ย่านสมุทรปราการ โดยภายในรถมีเพื่อนนักข่าวด้วยกันหลายสังกัดนั่งมาด้วยรวม4คนจนมาเจอคู่กรณีขับมาหาเรื่อง ยืนยันไม่ได้ขับรถปาดหรือขับรถขวางทางคู่กรณีมาก่อนแต่อย่างใด ล่าสุดมีนายทหารยศพันเอกนายหนึ่งติดต่อนายพงศกรเพื่อขอโอกาสให้นายทหารคู่กรณี แต่ทางด้านนายพงศกรยังไม่ได้มีการเจรจาพูดคุยแต่อย่างใด คาเดเตรียมจะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ไอ้สัตว์
เออมึงก็ถามว่ามีอะไร
ว่าไงพี่ ฮะ ขับรถยังไง ขับรถยังไงผมมีกล้องขับรถยังไง ขับรถยังไงเอาพูดมา ปล่อย ขับรถยังไง ขับรถยังไงเอาพูดขับรถยังไงผมมีกล้องรอบรถ มีกล้องมีก็
อยู่ไหนอยู่ไหนเข้ามา
ว่าไงขับรถยังไง
เข้า
มาเลนกลางแล้วคุณตามหลังผมมาแล้วคุณมาจี้หลังผม ซ้าย
วนมาวนมาแล้วจอดไปมาเปิดอยู่เลนซ้าย
เลนเบี่ยงเข้าเลนในถูกไหม แล้วคุณขับยังไง แล้วคุณมาตบไปไล่ผมที่ผมคืออะไร
อยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่แล้วคุณมาตบไปไล่ผมว่าคุณทหารหน่วยไหน
ไม่ใช่ทหาร
ไม่ใช่ทหารคืออะไร ไม่เกี่ยว เอาพูดมา
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ